สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวยนะคะ สูตรคือร้อยบนบวกหน่วยล่างเล่นปักสิบล่างนะคะ ก็คือกดล่างรูดหน้านะคะ ปักสิบล่างเอาห้าตัวไปเล่นปักสิบล่างนะก็ข้อดีของของปักก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลก็คือไม่มีผลนะคะ ก็คือเข้าก็คือได้นะ ถ้าสูตรเข้า ซึ่งเข้าตั้งแต่รอบที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามรอบนี้เราเช็คสูตรหลังจากนั้นเราค่อยลงทุนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวัน แล้วก็ฝากดู YouTube ย้อนหลังของแอดด้วยนะคะ มีหลากหลายเทคนิคมีหลากหลายสูตรเลยนะคะ มาลุยกันเลยเนาะ เอารอบที่ สามสิบเก้า ก็แล้วกัน จะได้ให้สมาชิกได้ไปลงทุน แต่ว่าใกล้เปลี่ยนสูตรแล้วนะคะ เพราะว่ายี่กี้เขาจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆประมาณช่วง แปด รอบ เข้า แปด รอบถึง สิบสอง รอบช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนสูตรนะคะ เราก็ต้องมีโปรแกรมช่วย มีเทคนิคช่วย ใครสนใจโปรแกรมก็ทักไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ รอบที่ สามสิบเก้า ก็จะเอารอบที่ สามสิบแปด มาคำนวณร้อยบน ก็คือ สี่ บวกหน่วยล่าง หน่วยล่างก็คือ เก้า สี่บวกเก้าได้ สิบสาม นะคะ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ สาม มานับเพิ่มให้ได้ ห้า จำนวนนะคะ มี สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รอบที่ สามสิบเก้า ออก สอง ห้า เจ็ด สาม สี่ แล้วเล่นปักสิบล่างก็คือ สาม เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ สี่สิบ เอารอบที่ สามสิบเก้า มาคำนวณ ร้อยบนก็คือ สอง บวกหน่วยล่างก็คือ สี่ สองบวกสี่ได้ หก นับเพิ่มให้ได้ ห้า จำนวนนะคะ รอลุ้นรอบที่ สี่สิบ นะ ก็คือเข้ายาวๆ แอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะคะ ใครสนใจโปรแกรมก็ ทักไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ